ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับงานนี้ที่ทำให้ผมนะครับศิลปินค่ายเวิร์คพอยท์นะครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้มีโอกาสมามอบความสุขกับพี่น้องชาวระยองนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเลยด้วยซ้ำนะฮะก็ถ้ามีโอกาสก็ปีหน้าก็ขอให้เชิญมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับจริงๆวันนี้อะไรนะครับ ฮะ สดๆได้ไหมแม่ อ่ะเนาะเสียงปรบมือน้องชายผมหน่อยฮะ น้องชายผมเพิ่งได้แชมป์ไมค์ทองคำสามวัยล่าสุดมาเมื่อประมาณ สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ถ้าถามเรื่องคุณภาพเสียงผมอาจจะยอมน้องชายแต่ว่าถ้าเรื่องหน้าตานี่ผมยอมไม่ได้จริงๆครับผม อะไรฮะ จะพูดเบาได้ไงแม่มันออกลำโพง แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับผมน้องโฟร์นะครับณัฐกรนะครับแชมป์จากรายการวรรณกรรมสามวัยครับ ในที่เขาพูดเรื่องความหล่อเนี่ยเอาจริงแล้วผมเองก็หล่อนะแต่ว่า ต้องใช้เวลามองนานกว่าพี่นิดนึงนะ นะฮะ หล่อแบบคำนวณครับผม ต้องคิดเยอะๆนะฮะ
แม่อยากฟังเพลงอะไรน้องชายผมเพลง เอาสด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 เอาเพลงเอา
ได้จ้ะขออนุญาตนะครับ ใจจะขาดแล้ว ใจ จะขาดแล้วเออ
เพราะไหมครับ ถ้าชอบเอามาลัยมาให้พี่ชายน้องเขาได้นะฮะ โอ้มาแล้วมาแล้วเนี่ยขอบคุณแม่ด้วย ขอบคุณแม่ติ๋มเชียงใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็แม่ใหญ่ลำปาง อ๋อไม่ใช่ เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันก็ได้ ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ ถึงจะยังไงก็ต้องแม่ร้องแหละ ร้องไม่เป็นแม่ก็ยืนฟังเฉยๆพอเออ ฝากน้องชายด้วยนะครับตอนนี้กำลัง โป๊ะตอนนี้กำลังประกวดรายการอะไรฝากคุณแม่ไปด้วย
ตอนนี้นะครับผมกำลังแข่งขันอยู่ในรายการเพชรตัดเพชรแชมป์ตัดแชมป์นะครับทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ผมถามตรงๆเลยว่าใครหล่อกว่ากัน ชี้เร็วมาก ชี้ชี้เร็วมาก หล่อสองคนผมถามว่าใครหล่อกว่ากัน หนึ่ง ไปเคลียร์กันให้รู้เรื่อง หล่อแบบคนพี่กับหล่อแบบคนน้องสรุปก็คือไม่รู้ใครหล่อกว่ากัน สมมติน้องโฟกไม่ได้ยินใครหล่อกว่า ผมหล่ออ่าน้องโฟกเปิดหูใครหล่อกว่ากัน โอ้โหคบไม่ได้ คบไม่ได้ทั้งสิ้นเลยข้างหน้า โอ้โหชัดเจนมาก คุณแม่ผมไม่มีอะไรให้คุณแม่จริงถ้าผมมีนี่ผมให้คุณแม่แน่ ไม่ทันแล้วแม่ คุณจะเข้มแข็งใช่ ฝากไปด้วยนะครับน้องชายผมอายุสิบแปดปีฮะ อะไรนะ คนนั่งข้างๆหล่อไหม อ๋อคนนั่งข้างๆหล่อไหมครับคุณแม่ โอ้โห ตายแล้วผมไม่ผมไม่หารนะแม่นะ เขาอุตส่าห์ขับรถพามาแท้ๆให้เกียรติคุณพ่อเขานิดนึงเออ ครับผมผลงานเพลงนี้ครับผลงานเพลงสุดท้ายก่อนที่เราจะลาจากกัน